นะคะเพราะว่าต้นเพลง ถึงท้ายเพลงเนื้อเพลงแล้วก็สาระนี่บ่งบอกถึงความเป็นคนไทยบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยได้ดียิ่งเลยนะคะเชิญค่ะเอกลักษณ์ไทยค่ะ หลายร้อยปี ดีดา เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลกรอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศกคนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูงกว่า และศรัทธา ในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้องพระนมไหว้ เคารพผู้ใหญ่เป็น อาชีพ รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จางประเทศไทยตั้งแต่สร้างไม่เคยวางพระเจ้า แผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยินคนไทยทั่วทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดินคือหัวใจ ไทยไม่เคยเป็นทาส ให้ต่างชาติมาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่ง ซึ่งอยู่ในหัวใจ คนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี อยู่ในหัวใจ คนไทยเรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้ เราทำดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือนะคะ
กับเอกลักษณ์ไทย
ค่ะ
นะฮะนี่เลยวิถีไทยจริงๆนะครับจะสังเกตเห็นว่าเพลงบทเพลงนี้นะครับคนแต่งได้สื่อความเป็นคนไทยได้ดัง ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะฮะและตอนนี้ก็คือวิถีไทยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะตลาดย้อนยุคทำให้คนรุ่นใหม่ๆได้เห็นวิถีชีวิตนะครับของคนในสมัยคุณปู่คุณย่าเรา
ครับ
นะฮะนี่คือการเป็นอยู่นี่คือการค้าขาย
ครับ
นะครับและก็นี่คือวิถีไทยนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับตอนเย็นๆของศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับในแต่ละเดือนนั้น
ครับ
นะครับต้นเดือนพาลูกออกมานะครับอย่าไปให้นั่งอยู่หน้าจอเกมอยู่ <laughs> นั่งทั้งวันนะสามสี่โมงเอามานี่เดินแล้วก็บอกเล่าให้ลูกๆหลานๆฟังนะครับนี่คือประวัติศาสตร์ของเรา
หน้าจอเกม ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
นอกจากจะมีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเราจะเห็นว่าบ้านเรือนนะครับก็ยังเป็นเอกลักษณ์เหมือนเดิมนะครับ
ครับ อ่า ยังพอยังพอให้ดูเห็นอยู่นะฮะ
ครับผม แล้วก็ยังมีอา